สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่4นะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรยกย้ายในวันที่ 8 พฤศจิกายนนับไป 1 ปีโดยประมาณนะคะ ลัคนาราศีนะคะที่ดวงดีเป็นอันดับที่ 4 ตามที่อาจารย์วาเนี่ยได้พยากรณ์นะคะ คือชาวลัคนาราศีเมษฟังดีๆนะคะ ลัคนา ไม่ใช่ราศีบางคนค่ะอาจจะยังสับสนเรื่องของลัคนาและราศีนะคะ สามารถไปฟังความแตกต่างระหว่างลัคนาและราศีได้ที่ YouTube ดวงชีวานะคะช่องอาจารย์วาเองนะลองไปฟังดูว่ามันแตกต่างกันยังไงบางคนยังสับสนแล้วก็งงอยู่อะไรอะนะคะลัคนาหรือราศีลัคนาคืออะไรนะก็ลองไปฟังกันดูได้อะมาค่ะต่อในส่วนของอันดับที่4นะคะคือชาวลัคนาราศีเมษดาวพฤหัสบดีค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นเจ้าเรือนภพวินาศของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะนับตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเข้าไปราศีกุมนะซึ่งเป็นภพลาภะของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษ แปลว่าช่วงนี้นะคะนับไปโดยประมาณ1ปีอย่างที่บอกนะคะคุณจะโชคดีในด้านของโชคลาภจะมีลาภลอยลาภลอยนะเสี่ยงโชคโชคลาภฟลุกฟลุกโชคลาภแบบ ก้อนใหญ่แต่ต้องไม่คาดหวังต้องบอกก่อนว่าโชคลาภเนี่ยจะได้ แบบคือคุณต้องไม่คาดหวังถึงจะได้มาถ้าคาดหวังจะไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะและนะคะคุณจะได้โชคจากการมีธุรกิจหรือว่ามีรายได้เสริมหลายช่องทางยิ่งมีรายได้เสริมมากก็ยิ่ง สร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณมากบางคนก็บอกใช่สิ ก็มีสินค้าหลายอย่างมีธุรกิจหลายทางมันก็ต้องส่งเสริมให้มัน มีรายได้มีเงินเยอะจากหลายทางจริงๆแล้วอาจารย์วาต้องบอกแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่เสมอไปนะคะที่ทุกคนจะทำหลายๆอย่างได้แล้วปังพร้อมกันหมดทุกอย่างไม่ใช่นะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะเหมาะกับชาวเมษคุณทำหลายอย่างคุณได้หลายอย่างนะคะอาจจะมีโชคโดดเด่นมากในด้านของต่างประเทศแปลว่าถ้าคุณเนี่ยทำธุรกิจนะหรือทำงานติดต่อต่างประเทศจะดีมากนะแปลว่านับจากนี้ไปค่ะการเงินการงานประสบความสำเร็จจงตั้งใจนะคะต้องมีเป้าหมายแต่ต้องไม่คาดหวังแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองนับจากนี้ไปนะคะขอให้คุณโชคดีมีสติในการใช้ชีวิตค่ะ